สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสก็จะพาทุกคนไปดูโต๊ะเขียนหนังสือใหม่นะคะ ซึ่งก็รอบนี้เป็นการรีวิวโต๊ะเขียนหนังสือรอบที่สามแล้วนะคะเบสก็จะใช้ชื่อคลิปว่ารีวิวโต๊ะเขียนหนังสือภาคสามนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเปลี่ยนโต๊ะเขียนหนังสือ เพราะว่า อันเดิมนะคะที่เบสเคยรีวิวไปก็คือส่วนนี้นะคะก็ ที่เบสเคยใช้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยมันมีตรงบริเวณนี้ที่มันแคบอะค่ะเลยทำให้วางหนังสือไม่ถนัดเบสก็เลย ย้ายเจ้าตัวนี้นะคะมาเป็นตัวชั้นวางของทั่วไปก็จะเป็นแบบพวกปากกาสีนะคะพวก เอาตัวตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะคะของต่างๆมาไว้เนอะข้างในก็จะเป็นแบบของพวกกระดาษโน้ตนะคะโพสต์อิทอะไรพวกนี้เนอะเดี๋ยวเบสเอาให้ดูก่อนละกัน ก็จะเป็นแบบพวกกระดาษโน้ตนะคะ พวกนี้ก็จะมาอยู่รวมกันที่นี่เลยนะคะ name tag อะไรพวกนี้นะ ส่วน ตัวปากกาสีนะคะ ก็จะอยู่ตัวข้างบนตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวนี้เป็นโต๊ะเขียนหนังสืออีกต่อไปแล้ว เนื่องจากว่าพอเราซื้อตัวใหม่มาปุ๊บเนี่ย เราก็จะย้ายไปตัวใหม่นะคะ ซึ่งเบสก็จัดวางเอาไว้ใกล้ๆกันเลยนะคะ คือตรงนี้นี่เดี๋ยวจะลองยืนให้ดูนะคะ พอวางคู่กันแล้วแบบหวานมาก หวานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกันดีกว่า ก็สำหรับโต๊ะตัวนี้นะคะ ก็ซื้อมาจากโลตัสนะ เป็นโต๊ะสีเบจนะคะ สีเบจธรรมดา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งใจว่าจะติดสติกเกอร์สีชมพู แต่ว่าหาสติกเกอร์สีชมพูไม่ได้ ก็เลยเอาผ้าปูโต๊ะที่เอาไว้ปูทานข้าวอะ มารองเอาไว้ก่อนนะคะ ให้มันเป็นสีชมพูก่อน แล้วหลังจากนี้ถ้าหากว่าเจอตัวสติกเกอร์สีชมพูเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะซื้อมาติดโต๊ะแน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยภาพรวมของโต๊ะนะคะ เบสจะจัดเอาสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นมาวางไว้บนโต๊ะนะคะ แต่ว่าพวกปากกาหัวโตดินสออะไรพวกนี้ที่เป็นของ Disney Sanrio เนี่ย เบสก็จะยังคงมาตั้งเอาไว้เป็นกำลังใจในการอ่านหนังสืออยู่นะคะ แต่ว่าพวกปากกาสีต่างๆเนี่ยเบสก็จะย้ายไปตรงชั้นวางของอย่างที่เบสบอกไปแล้วเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรกโต๊ะนะคะ บนโต๊ะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากส่วนแรกเลยนะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่วางปากกาไฮไลท์นะคะ เบสจะใส่กล่องยาวๆเอาไว้เนอะ ก็จะมีตุ๊กตาหมีลีลาคุมะนะคะ เพราะว่าเอาไว้กอดเวลาอ่านนะ แล้วก็ทางนี้เนี่ยก็จะเป็นปากกาไฮไลท์ที่เบสใช้นะคะ สองยี่ห้อ สามยี่ห้อ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัว Colorful Day ตัวนี้เนาะของโมนามิ แล้วก็ของซีบ้าเนี่ยเบสก็จะใช้อยู่สองอันนะคะ ก็จะเป็นซีบ้าไมไลเนอร์กับซีบ้าคิราลิชนะคะ คิราลิชก็จะเป็น ปากกาไฮไลท์ที่มีกากเพชรนะคะ เบสเคยรีวิวไปแล้ว ถ้าหากว่าใครสนใจอยากทราบรายละเอียดของการรีวิวนะคะ สามารถไปตามหาคลิปของเบสได้เลยนะคะ ชื่อรีวิวว่ารีวิวปากกาไฮไลท์กากเพชรนะ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจาดเล็กๆ อันนี้เบสก็จะวางพวกกรรไกรนะคะ พวกปลอกดินสอไม้นะ แล้วก็พวกไส้ดินสอนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกยางลบนะคะ ยางลบต่างๆของเบสนะ แล้วก็จะมีตัวเทปนะคะ เทปเทปที่เอาไว้ตกแต่งค่ะ ซึ่งเบสไม่ได้เป็นคนสะสมพวกเทปตกแต่งนะคะ ก็จะน้อยหน่อยนะ แล้วก็จะมีแม็กนะ ท่านี้ก็จะเป็นตัวสกอตเทปใสๆนะคะ ถัดมาจากถัดมาจากอันเมื่อกี้นะคะ มาสู่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เบส เบสขออนุญาตดึง <laughs> ออกมาตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็จะมี เป็นพวกส่วนนี้เนี่ยเบสจะจัดเป็นตัวพวกปากกาเอาหัวเล็กต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก คิว พี นะคะ หรือว่าของ Sanrio ที่มันหัวเล็กๆ อันนี้เป็น Little Twin Star นะคะ หรือว่าจำพวกที่แบบไม่มีหัวแต่ว่า เป็นปากกาพวก Disney Sanrio พวก Ariel นะคะ พวก เอ่อ My Sweet Piano อะไรพวกนี้นะ Cinnamon นะคะ Jessie แล้วก็ Mickey พวกนี้เนี่ย ก็จะจัดมารวมอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ สังเกตได้ว่าเบสจะเริ่มมีการห่อพลาสติกเอาไว้นะคะ เพราะว่าปากกาหัวเล็กเป็นปากกาที่เบสใช้น้อยที่สุดเลย ก็จะแบบแทบจะไม่ได้แตะต้องมาเลยนะคะ ก็เลยต้องห่อเอาไว้นะคะ กันว่าแบบว่า เออแบบมี ประมาณว่าแบบว่าจะมีฝุ่นหรือมีอะไรมาทำให้ปากกาเราเลอะนะคะ พวกปากกาสองสีอะ พวก ของชินจังหรือว่าจะเป็นของ Ariel ก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะคะเนี่ย เบสจัดมันเบียดเบียดเอาไว้ค่ะ นี่นะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเบสจะ พาไปดูในส่วนของอันที่สองถัดจากซ้ายมือนะคะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นโซนของปากกาใหม่นะคะ แล้วก็ อ่าก็จะมีบางอย่างที่เบสใส่ไว้ เช่น พวกไม้บรรทัดยางลบแบบแท่งนะคะ ปากกาใหม่ก็จะเป็นปากกาที่แบบยังใหม่ๆอยู่ ซึ่งยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะ พวกกูเดทามะโน แล้วก็จะมี ตัวนี้ค่ะ ปากกาสามสี My Little เออไม่ใช่ My Little Little Twin Star นะคะ เอาไปปนกับ My Melody นะคะ แล้วก็ปลอก ปลอกดินสอไม้ แล้วก็จะเป็นพวกแบบ เนี้ยค่ะ Acro Ball นะคะ ก็จะแบบไว้เอาไว้แบบพวกที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ปากกาแรคคูน ลีลักคุมะยามาโนเต้ไลน์นะคะ เป็นดินสอ หรือว่าเป็นพวกแบบมารุโกะนะคะ เดลกาดอะไรพวกนี้เนี่ยที่แบบว่า ถนอมถนอมเอาไว้เนี่ยก็จะแบบมารวมกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวด็อกเตอร์กริปด้วย มารวมกันอยู่ในนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ไปนะคะ ก็คือจะเป็นปากกาของรักของหวงสำหรับตัวนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะคะ ตัว Pre-fill ที่เพิ่งรีวิวไปก็อยู่ในกระเป๋าดินสอ ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีหลังแล้วกันนะคะ ถัดมานะคะ กล่อง แมคโดนัลล์ มินเนี่ยนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นหมวดหมู่ของปากกาดินสอที่เป็นแบบว่าหัวแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยกล่องมันเริ่มแน่นแล้วเบสก็จะทยอยแบบมาไว้ในกล่องนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ากล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเจ้าเก่าเจ้าเดิมอะค่ะ พวก พวกปิกาจูนะคะ พวก คิตตี้ต่างๆ ดินสอคิตตี้นะคะ ที่กดแล้วขยับได้เลยพวกนี้นะ นั่นไงค้างเลยนะคะ โดเรมอน โดเรมอนนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อมา อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น แล้วก็แบบ จะเป็นเจ้าเก่าๆนะคะ ก็จะยังอยู่ในนี้ แล้วก็ปอมปอมปูรินสองแท่งนะคะ ปากกากับดินสอก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการหยิบ พอแบบเราต้องการจะหาปากกาดินสอแท่งไหนนะคะ เราก็เลือกที่จะหยิบถูกเลยว่าเราต้องหยิบ เอ่อ กล่องนี้กล่องนี้นะคะ ต่อไปตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น ตัวคิตตี้นะคะ เบสวางไว้เพื่อความสวยงามไม่มีอะไรเลยข้างในนะคะ ก็บอแบ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกปากกาลูกรักทั้งหลายนะคะ คือปากกาหัวโต ปากกาหัวโต พวกแบบเจ้าเก่า เจ้าเดิมทั้งหลายนะคะ พวกดัมโบกดแล้วกระพริบตากระดิกหูนะคะ ตัวเป็ดโดนัลด์ดักนะคะ โดนัลด์ดักมีสองอันเนาะ มินนี่เมาส์ มินนี่เมาส์ขี่ม้า มิกกี้ขี่จินนี่นะคะ มินนี่ อ่า ไม่ใช่สิ มิกกี้แว่นดำนะคะ เดซี่แว่นดำ แล้วก็มิกกี้แบบนี้นะ คือคนอื่นน่ะ เขาจะมีวิธีการบริหารมือโดยการแบบหยิบสกุชชี่ของเบสแบบบริหารมือโดยการกดปากกาหัวโตนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะแบบบางอันเนี่ย ออกแรงเยอะมาก อย่างแบบเดซี่นะคะ มันค่อนข้างจะแข็ง ถัดไปอันนี้นะคะ ก็จะงอกออกมานะคะ มันเป็นลูก ลูก ลูก ขออภัยกระดกลิ้นนะคะ มันเป็นลูกครึ่งนะคะ ผสมกันระหว่างตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ผสมกัน เพราะว่าเหตุผลที่ต้องจัดกล่องนี้ เพราะว่ามัน วางไม่พอนะคะ กล่องนี้เนี่ยก็จะมีแบบบัซไลท์เยียร์นะคะ จะมีตัวมาลีตัวนี้ แมวมาลีอันนี้เพื่อน เพื่อนซื้อให้ตั้งแต่ตอนเรียนพิเศษสมัยมห้า มหกนะคะ เพื่อนที่เรียนพิเศษซื้อมาฝาก แล้วก็จะมีพวกหัวเล็กๆที่งอกออกมานะคะ สติทนะ แล้วก็จะมี Little Green Man Donald Duck นะคะ แล้วก็ เบสหยิบพวกลีลักคุมะ แล้วก็พวกโคริอะค่ะ มารวมกันในนี้ คือช่วงนี้ติ่งหนักมากเลยนะคะ โคริกับลีลักคุมะเนี่ย เป็นอะไรที่แบบติ่งหนักมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ แบบฮิตฮิตกำลังแบบว่ากำลังเห่อนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะซื้อแบบของที่เป็นลีลักคุมะกับโคริมาเยอะหน่อยนะคะ อันอื่นก็จะแบบ เก็บไว้เหมือนเดิม เก็บไว้บูชาเหมือนเดิมนะคะ โคริกับลีลักคุมะ เราก็จะจัดแบบหันหน้าเข้าโต๊ะนิดนึง แล้วก็ทีนี้นะคะไปถึงอันต่อไปเลยนะ อันนี้เก็บแป๊บหนึ่งนะคะ พวกพวกลีลาคุมะโคริก็จะเป็นแบบลืมกดให้ดูนะคะ ก็จะมีตัวที่ตีกลองเป็นดินสอนะคะ กดแล้วตีกลอง แล้วก็จะมีที่เป็นแบบกดแล้วส่ายหน้านะคะ หยิบเป็นตัวโคริแล้วกันนะคะ กดแล้วมันก็จะส่ายหน้า อันนี้เป็นปากกานะคะ อันข้างๆนะคะ ถัดไปก็จะเป็นตัวคุรุโตกะนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่กล่องเป็นคิตตี้เหมือนเดิมนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบลายที่เบสแบบมีอยู่เหมือนเดิม ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเบสยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะคะ ก็ยังคงมีลายเท่าไหนก็ยังมีเท่าเดิมนะคะ ก็ยังเท่าเดิมเลยเนี่ย อลิส อะไรพวกนี้นะ Little Twin Star นะคะ โปเกมอน คิตตี้ ดิสนีย์ อาริลักคุมะ แล้วก็ลายเจ้าหญิงนะคะ ต่อมานะคะ ถัดออกมาจากตัวคุรุโตกะ อ่านว่าอะไรคุรุโตกะนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวปากกาเจ้าหญิงนะคะ ปากกาเจ้าหญิงนี่สวยงามนะคะ พวกจะมีออโรรานะคะ มีเบล มีเอลซ่านะคะ กระโปรงฟูฟอง แล้วก็จะมีอันนานะคะ อันนี้ก็ตั้งใจว่าจะสะสมให้ครบอยู่ แต่ว่ายังหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ อันต่อไปนะคะ ก็มาทางนี้เนาะ ทางนี้เนี่ยก็จะเป็นดึงออกมานะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ก็จะมีแบบปากกาคิตตี้ อันนี้ซื้อนานมากแล้วนะคะ สมัยร้านวินนี่ยังอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ แล้วก็จะมีตัว นี่ อ่า อันนี้คุรุโตกะเป็นปอกของ My Melody นะคะ ซึ่งเบสเอามาใช้อยู่ในตัวกระเป๋าดินสอนะคะ ข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพวกด็อกเตอร์กริมนะคะ ดินสอกดเขย่าอะไรพวกนี้นะ ที่แบบว่ามีขอบยางนิ่มๆนะคะ นี่ก็จะอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีพวกปากกาลบได้นะคะ กูเดทามะ คิตตี้ Little Twin Star แล้วก็ My Melody อันนี้หยิบออกมาใช้นะคะ แล้วก็จะมี Sailor Moon เบสก็จะแบบว่าเอาไว้เป็นระเบียบแบบนี้นะ เพราะว่าแบบเวลาเราต้องต้องการที่จะใช้อันไหนแท่งไหนนะคะ เราจะได้หยิบถูก ขอเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ย อันนี้ต่อไปนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ขวามือสุดตรงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะชอบกันนะ เป็นที่วางของเดคโคลัสนะคะ เดคโคลัสและปากกา ปากกาอันนี้ที่เบสเคยบอกว่าซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์ จากสนามบิน <laughs> ช็อปดิสนีย์แลนด์ที่สนามบินนะคะ ที่ฮ่องกง แล้วก็ของข้างในนะคะ นอกจากตัวนี้ก็จะเป็นเดโคลัสนะคะ เดโคลัสก็จะปนกันไปทั้งลายที่เป็นลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้เป็นลาย Sanrio เนอะ เป็นลาย My Melody นะคะ มาลาย ลายอ่ามิกกี้แล้วก็ของเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นลายเม่น ลายคิตตี้หัวใจนะคะ มีสองอัน ชอบลายนี้ แล้วก็จะเป็นลีลาคุมะอะไรพวกนี้เนาะ พวกนี้ก็ติดตามการรีวิวลายต่างๆได้ในทางช่องของเบสเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีลายที่ไม่ใช่ลายลิขสิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลยเบสก็จะใส่รวมๆกันเอาไว้ในนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกโมจิไลเนอร์ โมจิไลเนอร์เนี่ยเบสใช้แค่มีแค่สองอันเอง ยังไม่ได้ซื้อเพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าการอ่านหนังสือของเราเนี่ยมันต้องขีดเยอะมาก รู้สึกว่ามันเปลืองนะคะ ก็เลยแบบว่ายังใช้เป็นปากกาไฮไลท์ธรรมดาอยู่นะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเดคอรัสเนี่ยแบบก็คลั่งหนักมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ซื้อหนักเหมือนกันนะ แต่ชอบลายลิขสิทธิ์แต่ว่าหาซื้อค่อนข้างยากนะคะ สองตัวนี้นะคะ ซุมๆนะ อ่า My Melody นะคะ กับตัวเนี้ยชื่อ Rascal มั้งใช่ปะ มันตัวเดียวกับ มันตัวเดียวกับปากกาอันเนี้ยค่ะ อันเดียวกันเลย อันนี้ก็ซื้อจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้รีวิวไปยังจำไม่ได้นะคะ ตัวแท่นตัดสกอตเทปนะคะ อันนี้เนี่ยหลายคนมากเลยคอมเมนต์ถามนะคะ ว่าซื้อจากไหน อันนี้เนี่ยซื้อจากช็อปมูจินะคะ เป็นแท่นตัดส่วนสกอตเทปเนี่ยเราก็เอาของเรามาใส่เองนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโต๊ะนะคะ ก็พยายามรีวิวให้ละเอียดแล้วนะว่าแบบว่าไว้อะไรตรงไหนบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ได้ดูในกล่องดินสอบ้างนะคะ กล่องดินสอเนี่ยก็จะเอาเครื่องเขียนบางส่วนนะคะ จากบนโต๊ะเนี่ยมาใส่เอาไว้แบบสำหรับไปไหนนะคะ ก็จะมีแบบของใหม่ก็จะเห่อนิดนึงนะ ก็จะมีตัวสติทกดแล้วขยับแว่นได้นะคะ แล้วก็จะมีลูกรักที่สุดในทั้งบรรดาทั้งหมดเลยนะคะ มินนี่ แล้วก็จะมีแบบพวกของใหม่อะค่ะ จะชอบใส่เอาไว้ในกระเป๋าดินสอนะคะ เป็นปากกา My Melody นะคะ ห้าสี แล้วก็ปากกาลบได้ My Melody นะคะ แล้วก็จะมีเดคอรัสลายแบบที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เช่นลายเม่นนะคะ ลาย ลายอันนี้ลายอะไรอะ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันนะคะ ที่มันลากมันจะเป็นสีทองทองนะ แล้วก็จะมีลิควิด อันนี้ลิควิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเบสชอบใช้ของมูจิ แต่ว่ามันหมดนะคะ เบสก็เลยแบบว่าใช้ของเพนเทลแทนนะ แล้วก็ยางลบที่ซื้อมาใหม่ก็เห่อเหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ในกระเป๋าดินสอเห็นรอยเลอะแบบว่าเยอะมากนะคะ ข้างในก็จะมีนอกจากเครื่องเขียนพวกนี้ก็จะมีแบบปากกาสีนะคะ อันนี้เป็นซิกซิกรุ่นที่สองนะคะ แล้วก็จะมี My Color สีโปรดของเบสบางส่วนนะคะ อาจจะไม่ได้เทออกมาให้ได้ดูนะ แต่ว่าแบบว่าก็จะอันนี้สำหรับพกไปเรียนนะคะ พกไปเรียน พกไปสอบก็จะถือเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ปากกาเนี่ยจะผลัดใส่ไปนะ บางอันเนี่ยอาจจะสลับเป็นจากสติทไปเป็นเดซี่บ้างนะคะ หรือว่าไปเป็นโดนัลด์ดักบ้าง หรือว่าเป็นมิกกี้เมาส์บ้างนะคะ ก็จะสลับใส่ไปแล้วแต่ความเบื่อความชอบนะคะ ค่ะก็ ถือว่าจบไปแล้วแล้วกัน อันนี้ไม่สวยเลยบัง จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโต๊ะเขียนหนังสือภาคสามนะคะ ก็ ใช้คำว่ารีวิวโต๊ะเขียนหนังสือภาคสามเมื่อโต๊ะตัวเดิม ไม่พอวางของอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าแบบว่าปากกาสีเยอะนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ทำให้แบบเวลาเขียนไม่สะดวกด้วย เพราะว่าตรงนี้มันแคบนะคะ ก็จะเป็นที่วางของต่อไปนะ แต่ว่าเวลาจะใช้อะไรก็จะหยิบหยิบได้พอดีนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปของเบสนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เบสด้วยนะคะ เพราะว่าช่องของเบสเนี่ยก็น่าจะเป็นช่องเดียวนะที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ที่ทำเกี่ยวกับการรีวิวเครื่องเขียนน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Disney Sanrio Sanx นะคะ หรือว่าเครื่องเขียนที่เป็นตัวการ์ตูนอื่นๆนะคะ เบสก็ชอบสะสมพวกนี้มากเลย แล้วก็ชอบรีวิวมากๆ เพราะว่ารู้สึกมีความสุขกับการรีวิวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ ถ้าหากว่าไม่ชอบใจอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถติชมมาได้ใต้คลิปนะคะ แต่รบกวนไม่ใช้คำหยาบคายนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบนะ ไม่ค่อยชอบแบบว่าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วมีคนมาว่าเราอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ แบบใครจะว่าก็ได้นะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปของเบสต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย